เป็นยังไงคะวันนี้มาโชว์ซิ่งหนึ่งรอบ
โชว์แวน
อะไรครับ
ผมมามีโอกาสได้ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่บ่อยๆต้องคนนี้ดีกว่าคนนี้ผมว่าคนนี้ไม่ค่อยได้ขี่มอเตอร์ไซค์
อ๋อโชว์ซิ่ง ใช่เมื่อกี้เกือบจะล้มไปรอบนึง <laughs> มันต้องตีโค้งใช่ครับผมก็สนุกดีครับสนุกดีครับแล้วก็ได้มาเห็นเซตที่แบบยิ่งใหญ่อลังการมากของเวสป้าครับก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ครับ
มันเก่งๆใช่ไหม ปกติเราขับแบบนี้ไหมปกติอะ
พี่ไบร์ทบอกว่าพี่ไบร์ท ขี่บ่อย
ผมขี่บ้างครับคือเวลาแบบ ออกมาฟิตเนสแถวบ้านหรือว่าไปซื้อของเซเว่นอะไรเงี้ยผมก็จะได้ใช้มอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว
อย่างรุ่นนี้มันแบบเหมาะกับเราไง
โอ้ผมว่า เริ่มจากสไตล์ก่อนผมว่าคือเวสป้าเป็นมอเตอร์ไซค์สำหรับคนที่แบบว่ามีสไตล์อยู่แล้วใครที่ขับขี่เวสป้าก็จะดูแบบดู in trend ดู timeless ดูร่วมสมัยดูคลาสสิกอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า มันทำให้ลุคของเรามันสมบูรณ์แบบ
วินนะครับ
ครับเช่นกันเลยครับคือผมรู้สึกว่าสไตล์เขาด้วยสีของเขาเนี่ยมันขับง่ายแล้วทั้งได้ทั้งยูนิเซ็กผู้ชายผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยทั้งวัยรุ่นก็ได้โตหน่อยก็ได้ครับขับได้หมดเลยทุกวัย
ครับ
แต่ส่วนใหญ่เขาจะเห็นว่าขี่เวสป้าไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเออมีโอกาสไหมคะ
ครับผม แต่จริงๆผมว่าสำหรับผมนะผมไม่ค่อยได้ขี่แต่พอผมมาได้ขี่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันขับง่ายมากๆขี่ง่ายมากๆครับเราจะขี่สั้นๆไปทำงานก็ได้เดี๋ยวไปซื้อของหน้าปากซอยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
และจริงๆสมรรถนะดีด้วยคือไม่ใช่ว่าเห็นว่าหน้าตามันแบบดูมีสไตล์น่ารักแล้วจะขับไม่ดีแต่จริงๆคือเร่งขึ้นระบบเบรกอะไรก็คือผมว่ามันปลอดภัยมาก
ฝากหน่อยสำหรับใครสนใจเนาะ
มีหลายรุ่นหลายแบบ
ครับผมได้ครับก็ฝากเป็นรุ่นของผมด้วยกันนะครับเป็น LX 125 i Get นะครับ Sand Edition นะครับเป็นสีเบจนะครับผมก็ขับได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับแล้วก็ทุกเพศทุกวัยด้วย
ๆครับผมของผมนะครับวันนี้ที่ผมขับ
คลับเหรอครับเป็นคลับแล้ว
ครับของผมวันนี้ที่ผมขับนะครับก็จะเป็น S125 นะครับ I Get C Edition ครับผมเป็นสี Blue Capri ครับก็ผมว่าขับได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงน่ารักมากๆครับมี
<laughs> อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะมีกระจกข้างหน้าด้วยมีตะแกรงข้างหลังด้วยก็คือแบบใช่ใช่เขาชอบมากๆครับก็ฝากด้วยครับ
กันลม ครับ ได้หมวกกันน็อกครับผม
ไปญี่ปุ่นมาเป็นไงบ้างคะ
โอ้ย happy happy happy
อ๋อ side by side side by side โอเค
happy มากเลยครับ ก็เป็นอีกคอนเสิร์ตหนึ่งที่เรารู้สึกภูมิใจมากๆเช่นกันครับ คือทั้งสองรอบเลยเนาะแล้วก็คนดูเยอะมากๆเลย แล้วแฟนแฟนคลับญี่ปุ่นก็คือน่ารักเหมือนเดิมเลยคิดถึงตลอดเลย
คน 20,000 คนเลย
ใช่ครับ
ใช่สองรอบ
สองรอบประมาณ 20,000ใช่ครับใช่ครับ
พอเห็นแบบจำนวนคนมันไม่ต่างจากเมืองไทยตอนที่ไปจัด
ใช่ใช่
ผมว่า คือมีความสุขมากเลยครับคือทุกครั้งที่เรากลับไปญี่ปุ่นเรามีความสุขทุกครั้งแต่ครั้งนี้มันพิเศษมากๆเพราะว่ามันคือมันมีแค่พวกเราสองคนที่แบบว่าอยู่กับพวกเขาทั้งฮออะไรเงี้ยมัน กลับมาไม่มีแรงทำงานอะพูดจริงๆไม่รู้สึกเหนื่อยเลยครับสำหรับงานนี้
เหมือนไปมอบพลังแต่จริงๆเราได้พลังกลับมา
อืมครับ
สุดๆครับสุดๆ
ใช่ครับ
เห็นว่ามีบนเวทีบอกว่าถ้ากลับมานี่คือก็อยากที่จะกลับมาเป็น ไปด้วยกันอีก
อ๋อ จริงๆคือ มีเหมือนมีแบบบอกเขาประมาณว่าคือเดี๋ยวในอนาคตเราอาจจะมีโอกาสได้กลับมาไม่ว่าจะกลับมาสองคนหรือว่าถ้าเรากลับมาคนเดียวเราก็จะพยายามพาคนไปเที่ยวด้วยกันด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ครับ
อืม ครับ
เขาบอกว่าไม่ใช่แค่ไปทำงาน
เดี๋ยวรอแล้ว
คือก็ไปเที่ยวแล้วชอบประเทศนี้มาก
โอ้มากๆครับ
ใช่มากๆเลยครับคือผมมีโอกาสไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นเนี่ยตั้งแต่เด็กอยู่แล้วกับครอบครัวอะไรครับแล้วก็รู้สึกแบบดีใจทุกครั้งที่ได้กลับไปครับเพราะเราเป็นคนแบบชอบกินชอบไปสวนสนุกไปเล่นเรารู้สึกว่ามันเป็นประเทศที่แบบมีทุกอย่างครบมากตอบโจทย์เราครับ
อืม
พี่ไบร์ทนะคะชอบอะไร
โอ้ ผมชอบจริงๆชอบแทบทุกอย่างเลยครับด้วยความที่เราชอบบ้านเมืองเขาเราชอบอากาศเราชอบอาหารแล้วก็จริงๆผมชอบดูการ์ตูนคือผมชอบดูการ์ตูนญี่ปุ่นแต่เด็กเวลาเราได้ไปแล้วมันเหมือนเราได้ไปอยู่ในโลกที่เราเห็นตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบมองถนนมองพื้นมองสายไฟอะไรมันก็ฟินไปหมดครับ อ๋อมัดจุก
ใช่ใช่
อ๋อใช่ใช่ครับ เพราะมันเพิ่งยาวครับ เพราะว่าถ้า
ไปมาแล้วเหรอ
แต่เดี๋ยวน่าจะทำเรื่อยๆครับเพราะรู้สึกว่าเออแบบมันอยู่ในความยาวที่พอจะทำได้แล้วก่อนหน้านี้ผมพยายามจะมัดอยู่แต่มันก็จะดูเป็นแบบเหมือนจุกแบบอย่างเงี้ย
สั้น
เหมือนน้ำพุอ่ะ <laughs> ก็ยังไม่ค่อยโอเคใช่ใช่
ๆอ่า อันนี้ต้องขายหูใหม่ด้วยเพราะว่า
พอแล้วพอแล้ว
อะไรนะอะไรนะ
ไม่
เจาะ
คือ เดี๋ยวนะมันต้องเป็นการเจาะหูมันต้องเป็นประเด็นเลยเหรอหรือว่า
<laughs> เออต่อไงต่อต่อ
ไบเจาะหู
มันเป็นเรื่อง
ใช่
อ๋อ
น่าตื่นเต้น
เขียนข่าวได้ใบเจาะหูเลย
คือผมกำลังจะถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องใหม่ครับซึ่งในเรื่องอ่ะ
เออ
เขามีเจาะหูเขาใส่ต่างหูทั้งเรื่องแล้ว คือเคยไปถ่าย teaser มาแล้วมันใส่เป็นแบบหนีบอะครับมันหลุดบางทีเราถ่ายจบซีนแล้วมาดูฟุตอ้าวหูไม่คอนหูหลุดไปถ่ายใหม่ซึ่งผมว่าแบบ
โอ้
มันดูยุ่งยากในการทำงานผมก็เลยตั้งใจว่างั้นเจาะเลยแล้วกันไม่เป็นไร
เดี๋ยวนะพี่จอดสองข้างเลยเหรอ
เจาะสองข้างเลยครับเพราะในเรื่องใส่สองข้างเลย
จริงๆเคยเจาะมาก่อนไหมหรือว่า
ไม่เคยครับอันนี้ครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
ร้องไหมร้องไหม
อะไรนะครับ
ร้องไหมตอน
โอเคนะผมว่าตรงเนี้ยไม่ค่อยเจ็บแต่ว่าเห็นเขาคือเขามีเป็นกราฟว่าตรงไหนเจ็บเท่าไหร่บ้างตรงเนี้ยคือแบบ
ปีหูปีหู
เจ็บน้อยสุด
basic ที่สุดอะไรเงี้ย
เขาหลอกล่อไหมตอนเจาะแบบว่า
ชวนคุย
ชวนคุย
อ๋อไม่คือผมไม่ค่อยกลัวเข็มโอเคอยู่ใช่ครับ
เออ
คือเรียกว่าทุ่มสุดตัวเพื่อ
ทุ่มสุดตัวเพราะความสบายครับนะฮะจะได้ไม่ต้องถ่ายใหม่เวลามันหล่น
ชวนวินไปฝักไปเจาะด้วย
อ๋อพี่วินจะเจาะไหมจะเจาะไหม
อะไรนะ ไม่มีไม่ <laughs> ยังไม่ได้เจาะเลยครับ
อยากไหมอยาก
มาถึงผมแล้วครับพอดีผมเพิ่งไปตัดผมมาเอาอะไรมาเนี่ยโทษที
วินกลัวเข็มเหรอคะ
เออ
กลัวเข็มเหรอคะไม่ได้ตอบ
ไม่กลัวครับไม่กลัวครับแต่ว่ารู้สึกว่ายังไม่อยากเจาะตอนนี้
มันก็จะลอยอีกแบบเนาะ
เดี๋ยวลอง
พี่ไบร์ทก็ลอยอีกแบบนึงเนาะ
ในอนาคต
ครับขอบคุณมากครับ
<laughs>
แบบรถบิดแล้ว
อันขออนุญาตถามวินที่ล่าสุดได้รับรางวัล
ครับ
ได้รับเลือกให้เป็นแบบ อะไรนะดาวรุ่งของเอเชียติด1 ใน 30ถูกปะ
อ๋อของโฟบ
อ๋อ เราลงเอเชีย
บอก
ใช่
อ๋ออ๋อครับผมก็ดีใจมากๆเลยครับคือตอนแรกเราเห็นใน Twitter แล้วอะไรเงี้ยเราคิดว่าแบบเฮ้ยของปลอมหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นหัวหนังสือที่แบบระดับโลกแล้วก็ใหญ่มากๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอกดเข้าไปดูจริงๆโอ้มันเว็บไซต์เขาจริงๆเลยนี่อะไรครับก็ดีใจครับดีใจมากๆครับก็จะพยายามพัฒนาผลงานของเราให้ดีๆยิ่งขึ้นไปอีกครับ
เห็นว่าเป็นคนไทยคนแรกเลยลูก
ใช่ครับใช่ครับผมก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจครับ
แปลว่าพอตอนที่เราเห็นแร ที่เราบอกว่าของปลอมแบบเพราะเรารู้สึกว่าแบบมันเฮ้ยมัน
ใช่มันดูยิ่งใหญ่มากยิ่งใหญ่มากๆเลยตอนแรกเราก็เลยกดเข้าไปดูนั่นแหละครับแล้วก็พอกดเข้าไปแล้วมันก็เป็นเว็บไซต์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ชัวร์แล้วล่ะ
เออ
ดีใจครับดีใจ
พอเหมือนพอเราได้เขาเรียกอะไรนะพวกแบบรางวัลการันตีอะไรอย่างเงี้ยมันกดดันตัวเองยังไงไหมลูก
ผมว่ามันก็เป็นกำลังใจให้เราขับเคลื่อนแล้วก็ตั้งใจทำงานต่อไปครับแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปครับผมก็ดีใจกับผลงานที่ผ่านๆมาที่เราเต็มที่แล้วเราก็ตั้งใจแล้วก็มีคนเห็นมันครับผม
ถามถึง fan meet ที่ฮ่องกงหน่อยค่ะ ตอนนี้เตรียม
ครับ
เตรียมตัวยังไงบ้าง
ความพร้อมไปถึงไหนแล้ว
โอ้
ครับผม
พร้อมครับจริงๆพร้อมมากครับผมว่าพอเราผ่านญี่ปุ่นมาแล้วเนี่ยมันก็เหมือนเราได้เขาเรียกอะไรเป็นการซ้อมใหญ่เป็นการแบบอะไรเงี้ยหนึ่งครั้งแล้วหลังผมคิดว่าประเทศต่อๆไปต่อไปมันก็เราน่าจะทำงานกันได้ราบรื่นขึ้นราบรื่นขึ้นเรื่อยๆเลย
ครับ อืมครับ ครับ
จะมีอะไรพิเศษให้แฟนคลับที่ฮ่องกงได้แบบ
กว่าเดิมไหมอะไรอย่างนี้
ว้าวบ้างคะ
บอกเขาไป
อืมจะบอกไม่ได้สิมันเป็นความลับมันเป็นความลับ
ครับผมรอดูครับ
มันคือความพิเศษไง
ใช่ ใช่มีความพิเศษใช่
อ๋อนั่นคือความพิเศษก็คือให้รอดู
มัน special มาก
เออ
ใช่ครับผมก็จะมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนแต่ละประเทศไป
ก็จะมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนไปทุกประเทศ
อย่างวินที่มี fan meet เดี่ยวจะได้เห็น fan meet เดี่ยวของพี่ไบร์ทที่แบบประเทศอื่นๆ
ติดตามครับ
นี่
เอาเลย
ถ้าติดตามอย่างนี้
<laughs>
ครับเดี๋ยวมีแน่นอนครับ
แต่บัตรโซเอาภายใน4 นาทีเลยนะคะ สำหรับ fan meet ฮ่องกง
อ๋อเหรอครับ
ขายหมดไปแล้ว
อ๋อ
โอ้ ขอบคุณครับ
เร็วมากขอบคุณครับ
มีรอบเสริมอะไรอย่างนี้ไหมมีแผนหรือยัง
ที่ห้อง ไม่อันนี้ไม่ทราบเลยครับน่าจะ
ทำไม่ได้
ไม่
ใกล้เข้ามาแล้ววันที่8เราตื่นเต้นมากขนาดไหนคะ
อะไรนะครับ
ใกล้เข้ามาแล้ววัน
เดี๋ยว
ตื่นเต้นไหม
ที่8 แล้วใกล้ไหมคะ
ใกล้แล้วอีก8
อีก8 วัน
ใกล้แล้วตื่นเต้นไหมคะ
วัน
อ๋อ
ตื่นเต้นงานที่จะถึงก่อนหน้านั้นมากกว่าครับตอนนี้ยังมีงานอีกหลายงานก่อนที่จะไปใช่ครับใช่ครับ
<laughs> มีหลายงานมากครับผมใช่ใช่
อันนี้ใบร้อนแล้วใช่ไหมลูก
ครับ
ร้อนแล้วใช่ไหมลูก
ละลายแล้วครับ
พวกเราก็
พวกเราก็ไม่ไหว
มีพวกเราพวกเรากันร้อนโอเค
โอเค
ครับผมขอบคุณคร
โอเค
ขัอบคุณนะ
บ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณนะ